สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ Daily Nuclear อีกแล้วนะคะ ไม่ใช่หยอก วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และคลิปนี้นะคะ นิวเคลียร์ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นอีก และอย่างที่ทุกคนก็น่าจะรู้นะคะว่านิวเคลียร์เนี่ยถูกแมวข่วน แล้ววันนี้คุณหมอนัดมาฉีดวัคซีนค่ะ แต่คลิปนี้ก็คงเป็นคลิปสั้นๆแหละค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ควรที่จะถ่ายในโรงพยาบาลนะคะ แผลก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะ แต่เรายังยังคงต้องไปฉีดวัคซีนอยู่ ตอนแรกที่เกิดเรื่องนิวเคลียร์คิดว่าแผลมันก็คงไม่เป็นอะไรมาก เราล้างแผลแล้วเราก็น่าจะกลับบ้านได้ แต่มันกลายเป็นว่าเราต้องฉีดยาด้วยนะ แล้วนิวเคลียร์เป็นคนที่ไม่ชอบฉีดวัคซีนเอามากๆเลยค่ะ แต่ยังไงก็ต้องฉีดอยู่ดี และคลิปนี้ก็ถ่ายแบบงงๆ นึกขึ้นได้ก็ถ่ายเลยไม่ได้คิดอะไรเลย แล้วมันก็ดูไม่เป็นคลิปเอาซะเลยแหละ และคลิปนี้นะคะนิวเคลียร์ถ่ายเองทำทุกอย่างเองเลยค่ะ ไม่ลำบากกิจเซเว่นนาธานตัดต่อแล้วค่ะ ไม่ลำบากโมมิวแล้วก็ครูเยี่ยมพลมานั่งตรวจคลิปแล้วล่ะค่ะ แล้วหวังว่าทีมงาน Daily Nuclear ทุกคนกำลังดูอยู่นะคะ แล้ววันนี้ก็วันที่เจ็ดเป็นเข็มที่สามแล้วค่ะ จริงๆตอนแรกคือรถแอบติดมากเลยนะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มหายแล้วแหละ แล้วใบนัดแล้วก็ทุกอย่างบัตรประชาชนอยู่ในนั้นหมดเลยค่ะ และตอนนี้ก็ใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ แต่พอใกล้ถึงโรงพยาบาลทีไรตัวก็จะสั่นๆเพราะกลัวแหละค่ะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าถ่ายได้ไม่เยอะมาก เพราะในโรงพยาบาลนะเนาะ แล้วก็ถึงแล้วค่ะ แล้วก็ลงรถแบบเจ็บมือมากๆเลยค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะก็รอเรียกค่ะ แต่ก็รอนานมากๆเลยค่ะกว่าจะได้ฉีด เพราะว่าเรื่องประกันค่ะ ค่ารักษาเนี่ยแอบแพงมากๆเลยนะ แต่ดีที่เรามีประกันของโรงเรียนค่ะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะยื่นบัตรประกันแล้วทุกอย่างจะจบนะคะ โรงพยาบาลเนี่ยก็ต้องคุยกับประกันอีกทีนึงค่ะ ซึ่งนานมากๆ แต่เราก็เข้าใจและก็รอต่อไปค่ะ และพอคุยเสร็จแล้วก็ถึงเวลาเข้าห้องเชือดแล้วค่ะ และตอนนี้ก็กำลังเดินไปที่ห้องแล้วค่ะ ตอนถ่ายคือน้ำตาซึมแล้วอะเพราะว่ากลัวจริงๆ แต่ในห้องฉุกเฉินก็ถ่ายไม่ได้นะคะ มาเล่าสั้นๆแทน พยาบาลเนี่ยก็จะวัดความดันแล้วก็ทำจิปาถะกับเรามากๆแล้วก็จำไม่ได้ แล้วก็ยังคงคุยเรื่องประกันค่ะ แต่ว่าก็ไม่ใช่เราที่คุยเนาะ เป็นแม่ค่ะที่คุย เราก็คือยังไม่ทันตั้งตัว เข็มก็จิ้มเข้าแขนแล้ว แล้วร้องไห้ไม่ร้องไห้ แล้วค่อยว่ากันอีกทีค่ะ แล้วออกจากห้องก็ยังคงคุยเรื่องประกันค่ะ และตอนนี้ก็นั่งรอจ่ายค่าเสียหายของวันนี้กันค่ะ ซึ่งเยอะมากๆเลยแหละทุกคน
อยากให้เก็
และนี่ก็คือแผลค่ะ แต่เราขอเซ็นเซอร์ไว้ดีกว่า เผื่อบางคนอาจจะ sensitive กับเรื่องนี้เนาะ เราก็ไม่อยากทำให้ใครไม่สบายใจค่ะ และเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านกันค่ะ ตอนกลับบ้านคือฟังเพลง Move On เยอะมาก ฟังแบบสิบกว่ารอบได้เลย สรุปสั้นๆของวันนี้นะคะ คลิปอะไรก็ยังงงเหมือนกันค่ะ แต่ก็น่าแหละค่ะ แล้วก็หวังว่าจะไม่มีครั้งหน้าแล้วนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ใครยังไม่ติดตามช่อง Daily Nuclear อย่าลืมไปติดตามด้วยนะคะ
เราจะจับมือกันส่งยิ้มเหมือนเดิมหรือเปล่าเธอจะอยู่กับฉันตลอดไหม ในวันที่สองเราอ่อนล้า อยากให้เก็บมันไว้ อยากให้เก็บเอาไว้ เรื่องราวที่เราสองคนเขียนด้วยกัน